กินยาแก้แพ้เข้าไปมั้ง
เดี๋ยวก่อน ทำไมทำแบบนี้ อย่ามาจับมือถือแขนนะ
ก็กลัวไงมันมืด
เดี๋ยวก็สั่งตัดหัวซะเลย
แต่ถ้าหากว่าจะต้องตายตรงนี้ก็ยอมตายหรอก ถ้าได้ตายใกล้ๆกับคนสวยแบบเนี้ย
นี่ ทำไมทำนิสัยเจ้าชู้แบบนี้ เจอหน้าครั้งเดียว ก็ขึ้นหาเสียแล้ว เนี่ยนะนิสัย พวกคนเจ้าชู้
ข้ายอมรับ ว่าครั้งแรก ที่ได้เห็นองค์หญิงอรัญญา ดอกรักคนนี้ จิตใจมันเต้นไม่เป็นปกติ มันอาจจะเกิดจากความรัก แรกพบก็ได้
เป็นรักแรกพบเลยเหรอ
ใช่สิ
และเป็นรักครั้งแรกด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่สิ
<laughs> นึกนานนะ
ฮะ ไม่ได้นึกนาน
อย่าเอาความหล่อมาหลอกลวงหญิงก็แล้วกัน
โอ้จอมขวัญ จันเจ้าของ พี่หมายปองรักมัน เป็นเหมือนแสงดาวพรางพราวแสงจันทร์ ดุจแสงตะวัน เชิดชันราตรีเปล่งประกายรัศมีสถิตที่ กลางใจ
โอ้ ว่าดวง ดารา เหมือนดอกฟ้า ฝัน ไฟ คำที่ชายชม คารมของชาย ล้วนมีความหมายหวานใจจริงๆช่างสนอเพราะพริ้ง ทำให้ คล้อยตาม
โอ้ดอกฟ้า ดาราชาย หวานใจชุ่มช่ำ พี่ขอสัญญา ว่าจะทุกคำ จะเป็นผู้นำ และทำทุกทางจะเป็นแสงสว่างส่องเส้นทางรักเธอ
โอ้ พลัง แห่งรัก ที่เป็นหลัก เสมอ เมื่อผสานใจ รักใคร อินเตอร์ในใจเสมอ คือเธอนิรันดร์เพื่อต้องการสานฝันเป็นดวงจันทร์อำไพ
จันกระพริบระยิบสองคน ให้มาโดนหนึ่งคนรู้ใจ
ทำไมจ๊ะ
เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งสำคัญล้วนมีค่าเนกอนันต์ บุญกุศลเป็นผลสำคัญ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแรงสอนนิรันดร รักเดียว ขอบคุณรางวัลออนไลน์จากแม่ภรรยาด้วยนะคะ
จันกระพริบระยิบสองคน
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
ให้มาโดนดังคนรู้ใจ
น้องโดและน้องอ้อมนะครับ
เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งสำคัญล้วนมีค่าเนกอนันต์ บุญกุศลเป็นผลสำคัญ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแรงสอนนิรันดรรักเดียว
โอ้ พี่จะรักแต่น้อง ไม่หมายปองหญิงอื่นแน่เชียว
โอ้ น้องจะรักแต่พี่ เป็นคนดีของพี่ คนเดียว
โอ้ พี่ขอหอมได้ไหม
ไม่ได้
เป็นเซอร์ไพรส์รักใคร เพียวเพียว
ฟ้า